สวัสดีนะ วันนี้เรามาคลองแสนแสบอีกแล้วนะครับ แต่คนละหมายครับ หมายใหม่ครับ บรรยากาศก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้แดดไม่ออก เหมือนฝนจะตก มากับหลานชายสองคนเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานฝากน้าๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ นี่ตกหน้าดินนะครับ ตกแบบนั่งลอยนะครับ เพราะข้างล่างตอเยอะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์ธรรมดานะครับ ดูนะครับ ดูบรรยากาศปลาขึ้นนะครับ ปลาขึ้นเยอะมาก ดูนะครับ ดูนะครับ ดูปลาขึ้นนะครับ หมายสวยครับ แต่ปลาไม่ค่อยกิน <laughs> ปลาขึ้นเยอะมากครับ เย็นๆก็จะมีคนออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวมีตัวให้ชมนะครับ กดติดตามรับชมนะครับ ครับพาเดินดูบรรยากาศนะครับ หมายสวยๆ ดูปลานะครับ ปลาขึ้นเล่นน้ำ เรามาชมผลงานนะครับ ว่าจะมีผลงานฝากหรือเปล่า นู่นหลานชายเดินไปนู่น เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ดูเป็นหมายรอบๆนะครับ ลมแรงมากเลยครับเหมือนฝนจะตกเลยครับ นี่ก็หนึ่งคัน วันนี้มา 4-5 คันนะครับ ถ้ามีผลงานเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
มองไปเนี่ยโอ้โห มองไป
ปลาขึ้นลิบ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 นะครับ
เยอะมาก
แต่น้ำวันนี้ผิวน้ำ ออกดำนะครับดำไปหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้เราดูหรือเปล่า หวังว่าคงไม่กินแห้วนะครับ
มาลุ้นๆกันครับ
สู้ๆทาคาชิ <laughs> เดี๋ยวมีตัวถ่ายชมครับ ยังไงวันนี้คิดว่ามีผลงานไหมวันนี้
ต้องมีครับผม
นะ
ต้องมีขึ้นเยอะขนาดนี้ต้องมี มั่งแหละ
คาดว่าจะไม่กินแห้วใช่ไหมวันนี้
ไม่กิน ต้องไม่กิน
สู้ตายใช่ไหมครับ
สู้ครับผม
โอ้ ฝนก็จะตกนะครับ
ใช่ฝนก็จะตก ฝนก็จะตกด้วยประเด็นเนี่ยแหละ
จะอยู่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะครับเพิ่งจะออกมาครับ จะมีผลงานให้ชมหรือเปล่านะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้นกันไปครับ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องใหม่ครับ
ฝาก subscribe ด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วครับ
น่าจะไซส์เล็กครับ
สายเป็นไงสายเป็นไง
ไซส์
โอ้ยลูกปลาติ๋ว
ไซส์น่ารัก
ลูกปลาติ๋วครับลูกปลาติ๋ว
ไซส์แว้นๆเลยฮะ
นะครับคลองแสนแสบครับคลองแสนแสบ ยกเลยงั้นยกเลย ครับหลานชาย ตัวฉมัง
ยกได้เลยครับ
ยกเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ วางกันเบ็ดดีๆยกขึ้นมาค่อยๆสวยงาม มาแล้วนับหนึ่ง นับหนึ่งคร
นับหันึ่งครับผม
บ โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยครับ
นี่
เรียบร้อยโรงเรียนจีน เดี๋ยวชมตัวต่อไปนะครับ สู้ๆ นะครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนลงแล้วเย็นๆก็จะมีคนออกมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกาย ตกหนักด้วยครับ ฟ้าก็ขึ้นดีนะครับ ฝนก็ตก ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับถ้ามีตัวแล้วจะให้ชมนะครับ ฝนตกหนักมากเลย ฝนตกแล้วครับอยู่ไม่ไหวแล้วครับเก็บก่อนครับ มีผลงานได้ฝากหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูหมายหน้าบ้านอีกทีนะครับ ถ้าตกไม่หนักจะ ลองหย่อนดูอีกทีเผื่อมีตัวครับ สำหรับหมายนี้หนีฝนก่อนครับ เก็บครับเก็บ
อยู่ไม่ได้ครับ
มามืดตึ๊บเลยครับ ไป กลับบ้านกลับบ้าน หนีฝนหนีฝน bye bye
บ๊ายบายครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เปียกแล้วครับไปแล้วครับ
นี่เป็นขาแม่
กลางสายฝนเลยครับ
ฮะ นี่เป็นขาใช่ไหม ไม่
เสียงวัดดวงครับของคันกลางสายฝน
ยังเล็กอยู่
เพื่อจะมีผลงานเพิ่มให้นานาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ย้ายกลับมาหมายหน้าบ้านแล้วครับฝนตกไม่ไหว ตีทิ้งไว้ครับเผื่อมีผลงานเพิ่มนะครับ ถ้าไม่เพิ่มก็แต้มเดียวนะครับ
วิยาได้
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ริมคลองแสนแสบ หนุกหนานหนุกหนาน แบงมาสวิงมาช้อนให้มันหน่อย
ไปเลยอย่า ไปก่อนไปก่อน
โอ้ให้มาตินมาเยอะดิ <laughs> ฝนตก
ตะกุน ใหญ่ไหม
ได้แล้ว เดี๋ยวใส่โอ่ง เดี๋ยวใส่โอ่งให้ ตกปลากลางสายฝน
ใส่รองเท้าด้วยนะ
ระวังนะฝนตกออกไม่ได้นะ
ระวังตรงก่อน
มันเปียกอะสิกับฝนมันตกไง มันเปียก อมไปไหนก็ไม่ออกไม่ออกมาม่าไม่ออก ออกไม่ได้ฝนตก ใส่อยู่ตรงเนี้ยใส่อยู่ข้างหูโอ้พลาสติก
มาแล้วผลงาน
เอ้า
สวายริมคลอง
ตัวใหญ่ป่ะ อุ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกทำไมปากเลือดเต็มเลยอะพี่ยา
ยาว
ปากเลือดเต็มเลยอะ
สวายริมคลอง
เลือดไหลมะไม่มีเลือด
ไม่ใช่
อ่ะเลยแดงๆอ่ะ
ปลากินลูกอม
ตกใจหมด
นะครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง ผลงานก็ เท่าที่เห็นนะครับ มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง ฝนตกหนักมากเลยครับสู้ไม่ไหวใช้เวลาตกประมาณ 40 นาที ยอม ตกเยอะจริงๆครับนี่ครับมืดฟ้ามัวดินเลยครับ ดู มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยตามติดตามสายเลยนี่ครับ สู้ไม่ไหวครับน้ำก็แรง ขยะก็เยอะ ฝนก็ตก ฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ให้ดูอีกนะครับ จะจัดลงไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย